สวัสดีค่ะ วันนี้ยายสนก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝาก เดี๋ยวพวกเราไปซื้อของ ไปฝากคุณทวดและคุณย่า ที่โรงพยาบาลและบ้านคน ชรากันค่ะพี่ๆน้องๆจ๋าบางครั้งบางตอนยายสนจะตัดเสียงออกเพราะว่าเสียงในห้างดังค่ะ ชมบรรยากาศไปด้วยกันค่ะ
Di banaani.
อุ้ยลื่นเด้อ เดินดีๆรองเท้ายายแม่คู่นี่ลื่นลื่น นี่แหละค่ะ ก็ไปจับจ่ายตลาดกันมาแล้วลื่นมากเลย สวัสดีค่ะ มาค่ะ อันนี้ก็อีกมุมหนึ่งเนาะค่ะ วันนี้มาเยี่ยม คุณย่าทวดของ หลานสาวที่บ้าน พักคนชราเด้อค่ะ หนาวหนาวก็ไปเยี่ยมมาแล้วเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวจะไปต่อกันเดี๋ยวเราจะไปไหนเดี๋ยวตามยายสนมาเด้อจ้ะเขาปิดคริสต์มาสเด้อลูกเนาะ
ทำไม ไม่หาอะไรกิน
ฝนตกทุกวันวันนี้มีแดดโอ้ยดีใจ ตั้งแต่มา2 วัน 3 วันมืด ฝนตกวันนี้ก็ยังชั่วมีแสงแดดแสงตะวันให้เราเห็นเนาะ นี่
Koskaan tule. Koskaan.
โอ้ยสวยมากตั้งใจดูตั้งใจทางนู้นสวยไหมลูก สวยหนูถือกล้องให้ทวดหน่อยจับกล้องนิ่งๆ โอเค มันสวยมาก ตอนนี้ วิวทิวทัศน์กำลังสวยเพราะว่ามันมีแสงแดดค่ะ ก็เก็บภาพมาฝากหลานน้อยเก็บภาพมาฝาก เอาปิดได้แล้วตั้งใจปิดตัวสีดำเอาแตะสีดำสีดำปิด คนที่อยู่บ้านทุ่งมันก็จะได้สวยงามอย่างกันนี่แหละบรรยากาศ
อังกฤษจำได้
ทวดอยู่แต่บ้านป่ามันเป็นดงไงลูกมันไม่สวยงามเหมือนบ้านทุ่ง
มันนั่งอยู่ใน
มันอยู่แต่ในป่า
วันนั้นก็จำได้
ตอนนี้เรามาถึงจุดนี้แล้วค่ะ อันนี้จะเป็นโรงพยาบาลของผู้สูงอายุเด้อค่ะ เขตนี้จะไปถึงสนามบินของวันต้าเลยค่ะ เป็นป่าไม้ไปถึงสนามบินวันต้าเลยค่ะ จะเป็นโรงพยาบาลของผู้สูงวัยค่ะ จะเป็นตึกของพยาบาลทั้งนั้นค่ะ แถวนี้เนาะค่ะเนาะ เป็นโรงพยาบาล หลานก็ไปแล้วค่ะ เมื่อกี้เราไปเยี่ยมอันนั้นเป็นบ้าน ผู้สูงอายุจะเป็นคุณแม่ ของ คนที่เรากำลังจะไปนี่แหละค่ะ เมื่อกี้ไปเยี่ยมคุณยายของหลานเขย ตอนนี้จะมาเยี่ยม คุณแม่ของหลานเขยค่ะ ก็เป็นแม่ย่าของหลานยายสนนั่นเองค่ะ ลื่นมากเขาโรยกวาดเอาไว้ค่ะ เมื่อเช้าหลานน้อยก็หกล้ม โดนกวาด จิ้มเอาไปในมือ หนาวค่ะ สำหรับคุณทวดอายุ 93 แต่ทีนี้ คุณย่าของ หลานสาวนี่อายุ 73 ค่ะ หนาวค่ะ มาค่ะ เก็บภาพบรรยากาศมาฝาก เดินไม่ระวังก็จะหกล้ม นี่ยังดีที่เขาโรยกวาดโรยหิน ฝนตก2 วัน 3 วันพี่น้องจ๋า โอ้โห ตั้งแต่ยายสนมาแต่มันก็ตกก่อนหน้านู้นแล้วค่ะ แต่ทีนี้ยายสนมา2-3 วันฝนตก จู่ๆติดลบมันก็เลยเป็นแบบนี้ อุ้ยขึ้นเนินด้วย โอเคค่ะ เดี๋ยวชมบรรยากาศอื่นต่อ ตอนนี้ก็พากันออกมาแล้วจ้ะ
อีกเนาะค่ะ
ไปเยี่ยมคุณย่าของ หลานสาว เพราะว่าจะเข้าได้แบบ ในห้องเขาให้อยู่รวมกัน4 คนค่ะ4 เตียงแล้วทีนี้ หลานๆก็จะมาอีกชุดหนึ่งเข้าไปครั้งเดียวไม่หมดก็เลยเปลี่ยนกันเข้าไปเนาะค่ะเนาะ อย่างพวกพยาบาลพวกอะไรก็นี่แหละค่ะ ต่างชาติเยอะ คนต่างชาติจะเยอะ ถึงบอกว่าถ้า บ้านเรามาค่ะ เด็กวัยรุ่นรุ่นใหม่เข้ามาเขาจะมา เรียนรู้ได้เร็วแล้วก็ได้ทำงานเร็ว นะพวกหลานๆก็มาตามมากันอีกชุดหนึ่ง เดี๋ยวพวกหลานๆก็จะเข้าไปเปลี่ยนกะกันเข้าไป เจ้าตัวเล็ก ลื่นแล้วก็หกล้มมือแตก นี่แหละค่ะเดินไม่ระวัง
เข้าประตูไปแล้วก็เลี้ยวขวา
มันลื่นมาก
แม่มายัง
อะไร มาแกนขอไม่ใช่พ่อขอ ไปอีกไหม
ไปอีกไหมตั้งใจ ไปหาทวดอีกไหม นี่แหละค่ะ พวกเราก็อยู่กันแบบนี้ครอบครัวอบอุ่นของหลานเขาอยู่ครัวใหญ่ อยู่หลายคน อันนี้ก็หลานสาวเหลนสาวเหลนเขยก็จะขึ้นไปเปลี่ยนกะกันเข้าไปเพราะว่าห้องมันเล็ก อากาศเย็นเจี๊ยบเลย มาค่ะวันนี้ก็ ยายสนก็พามาชมหลายๆบรรยากาศอยู่ที่ฟินแลนด์เนาะค่ะ
ยายโชคดีมาอยู่ที่นี่ฟินแลนด์
นานๆทีจะได้ออกมาทีมาหาลูกมาหาหลาน
ดินแดนที่ธรรมชาติงดงาม
ก็มีความสุขเดี๋ยวก็จะกลับวันที่ 26นู่นแหละค่ะยายสนถึงจะกลับแต่วันนี้เป็นวันที่24แล้วค่ะ
สีสันสวยงาม เปลี่ยนไปตามฤดูกาล
ก็อยู่กับลูกกับหลานอีก
ฤดูกาล
เพราะว่าปล่อยคุณตาไว้อยู่คนเดียว
และวันเวลา
ดีแล้วที่คุณตาให้มา <laughs> บ่นว่าหนาว ก็เลย
เก็บเห็ด
อยากมาหาหลานบ่นว่าหนาวก็เลยไล่ส่งต่อเลย
เข้าป่าอย่างสุขใจ
แกก็
เก็บเบอร์รี่ที่มีสีสันสดใส
แล้วแต่จะกลับค่ะแกก็บอกว่าแล้วแต่จะกลับแต่ลูกและหลานเขาทำงานค่ะก็เกรงใจก็จะกลับเพราะว่าพวกหลานเริ่มทำงานวันที่
ตก ปลารักในการผจญภัย เข้าป่าเข้าใจ ยายเข้าใจไออุ่น ยายมีแฟนเป็นหนุ่มแดนไกล และหลงรักเรื่องราวผจญภัย ร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมปันใจ เข้าป่าเข้าใจ หลงรักกลิ่นอายฟินแลนด์ ดินแดน ที่อบอุ่นงดงาม
ค่ะยายสนก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะที่พี่ๆน้องๆทุกท่านทุกคนได้ให้กำลังใจยายสนเสมอมากราบขอบพระคุณมากๆดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ฟินแลนด์ ดินแดนแห่งรักงดงาม
บ๊ายบาย